สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ผมจะพามายกไอ้โง่ครับผม ครับ ดักทิ้งไว้ครับผม แต่เมื่อวานตอนเย็น ไปเดี๋ยวเรามายกกันครับ หมานครับผม ปลานิลเข้าเต็มเลยครับ ได้ลูกเต่าด้วยครับตัวหนึ่ง ปลานิลเป็น10เลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมมาออกครับ สรุปครับผม เช้านี้ ได้ปลานิล11ตัวครับ ตัวใหญ่กันเลยครับ นะครับ ก็ผมขอปิดคลิป แค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ